พู้นนะ
พู้นยายรำพายยามหนึ่ง นี่ ของเอ็มนี่ก็ยามหนึ่งคือกัน อย่างหนัก พู้นน่ะ อู้ พี่น้อง เป็นตาสะออนคัก เข้าสวนหน่อไม้พี่น้อง อู้ย ยาวเหรอ นั่นเด้ กอนั่นสามหน่อนั่นงามๆ นี่
เออ เอา เฮาสิเอาเลยนี่ รุ่นยาวๆ นี่ เฮาเอาไปเลย
เอากอนั่นก่อนก็ได้ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกๆ คน
สวัสดีค่ะ
มา มา ยายรำพาเข้าสวนหน่อไม้มื้อนี้
หักเอาเลยมันยาวแล้ว เดี๋ยว
สองหน่อ อันนี้เป็นสวนหน่อไม้ของเฮาเองเด้อค่ะ กะสิบ่ได้เก็บเบิดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเก็บเป็นแบบว่าเป็นรุ่นเป็นรอบไปเนาะ
เฮาหาเอาแต่หน่อยาวมื้อนี้ รุ่นนี้สิเอาไว้ให้ถ้าหลานไปต้ม
เอามื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นสิมาเอา ป๊าด กอนี่แหม คืองามแท้ นี่ พุ้น หน่อใหญ่ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเด้อค่ะพี่น้อง มันสิบ่มีขนดอก สิเป็นเขียวๆ จั่งซี้ล่ะ
เฮาสับกองไว้ล่ะ ยามนั้นเฮาจั่งนำเก็บเอา
ป๊าด แล้วเบิ่งหน่อนี่ เดี๋ยวเห็นแต่ไกลเลยพี่น้อง เห็นไหม พุ้นน่ะ หน่อบักใหญ่
โอ้ย ใครตัวบ่สับหน่อน้อยเนาะ บ่เหลียวเห็นหน่อน้อย
หน่อน้อยก็กำลังขึ้น หน่อใหญ่คัก
ยายรำสิสับภาพสองเลยนี่ <laughs> พุ้นน่ะ อยู่เฮียงกัน
บ่ได้เห็นยายรำสับหน่อไม้โดนแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เอ็มบ่ได้อยู่บ้านเด้อค่ะ บัดนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ถ่ายคลิปเองอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเอ็มสิเอาลงให้เบิ่งทีหลังเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ลงก่อน ป๊าด กอพี่แม่แม่
เออ มีแต่รุ่นนี้เด้ล่ะ ตอนแม่เอาก็ได้
เปิดเปิดเปิด พี่น้องละเบิ่ง นับเบิ่งเลยค่ะ มีจักหน่อพุ้นน่ะ ป๊าด สุดยอดเลย
หลายเจ้
เดี๋ยว เดี๋ยว เล็ก
แต่ว่าเฮาสิเอาหน่อเดียวเด้
เอาเลย
เฮาจะสับมื้ออื่น
นั่นน่ะ
เอาหน่อเดียว ที่จริงพอเอาอยู่ แต่ว่าได้เอาไว้ต้มมื้ออื่น
มื้ออื่นสิเข้าอีกพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเอาไปชลบุรีเนาะค่ะ ก็เลยมื้อนี้มันสิยาวคักโพด เฮาก็เลยมาเอาหน่อยาวออกก่อนน่ะ สามหน่องามๆ เลยกอนี่ เสียงดังฟังชัด คึดฮอดเสียงหักหน่อไม้ยายรำบ่พี่น้อง
เหนียง
ไปเลาะไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพิ่นสับแล้วก็เอากองไปก่อน แล้วยามนั้นจั่งสิมาไล่เก็บทีหลัง
เมื่อก่อนนี่ก็หลาย
นะ ปื๊ด หน่อยังไง ยุงก็หลายหลาย
เสียงมิงมิงอยู่ ยุงก็ได้
ตอมหัวอยู่นี่
เอาส่ำนั่นละ
เนี่ย เสียงหักสุดยอดเลย สองหน่อแฝด หักเอาเลยแม่
หักแล้วมันยาว
เนี่ย สี่หน่อหนึ่ง เอาบ่ทางนี้
เอา
แดด ทางนี้แดดส่อง
เอาหมดละก่อนที่นอน
กอเดียวก็พอแกง สามหน่อสี่หน่อฝานออกก็ได้หลายเนาะค่ะ เอาไปแกงหวานๆ เลย หน่อไม้ไผ่เลี้ยง
เอามื้อนั้นแกงแซ่บๆ มีเห็ดเผาะในตู้กำหนึ่งเลยแกงใส่
<laughs> เข้ากันคักละ แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้จักหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งแหน่ มันสิแล้งเด้บัด
เริ่มแห้งติแม่ ก่อนที่เอ็มสิมา ฝนตกซุมื้อพี่น้อง บัดเอ็มมาฮอดบ้าน บ่ทันได้เห็นฝนจักเทื่ออยู่ ฝนบ่ทันได้ตกจักรอบเลย เด้ พี่แม่มาเอาทางพี่ หน่อใหญ่คักให้
เคลียร์จองลงมา
โชว์ โชว์ แม่ โชว์ โชว์ มานี่แม่ ไปเบิ่ง เอามาสิ พู้นน่ะ โอ้ย เอา มันคือบ่เห็น หน่อยังไง เอาวางไว้นำหมู่ ไปเลย ทางนั้นก็มีอยู่ ปลูกหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบางกอก็บ่ได้ผลเนาะแม่ นี่ คือจั่งกอนี่เนาะ นี่แม่มันขี้ๆ นี่
มันอัน
มันคือบ่ขึ้นบุเนี่ย
มันขึ้นวุ้นหมู่ บัดนี้หมู่งำเด้บัด
มันก็
เลยบ่ใหญ่เป็น พุ้นน่ะ เบิ่งเอารุ่นแรกรุ่น มีแต่ตอใหญ่
ๆ ยายรำเพิ่นสับไปหลายรอบแล้ว
เบิ่งเป็นหยัง ฮอยสับ
แม่เคยชั่งเบิ่งบ่ว่าอันที่เก็บไปนี่ได้รอบละจักโล
บ่ ชั่งแล้วได้เทื่อละสองยามพุ้น
หลายค่ะ
หาไปเผา ทั้งเผา ทั้งฝาน ทั้งเฮ็ดหน่อไม้ถุง ทั้งเคี่ยน ทั้งเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
พี่ พี่ หน่อใหญ่
มันดอกคักเป็นหยังปีนี้ ผลดี
สี่หน่อกอนี่
เบิ่ง เสียมกับเขาดีดีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
กองเอเว
สองกอ
ผีทั้งผีก็แฮงคัก โอ้ย สุดยอด หน่อไม้แม่ เป็นตาสะออนเนาะ ใหญ่คัก
ใหญ่ทั้งยาวแล้ว ป๊าด เบิ่งหน่อนี่ดู
ใหญ่พุ้นน่ะ สุดยอดเลย หน่อส่ำแขนเอ็มพุ้นพี่น้อง งามบ่น่ะ เบิ่งมุมไกลบ้างเนาะพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็เป็นคลองน้ำ น้ำก็ล้นคลองนะคะ
ที่นี่ข้าวยายรำงามเด้อพี่น้อง
กอนี่หน่อหลายเด้อ แต่ว่าหน่อบ่ค่อยงาม หน่อมัน
มื้อนี้ก็บ่เอาดอก เออ ไว้ถ้าสับมื้ออื่น
พุ้น ไปเอาหน่อยาวๆ พุ้น
แหนง
ทันได้เบิด จริงๆ ไอ้แหนงที่แม่สับถิ่มนั่น พี่น้องเพิ่นเสียดายเด้
<laughs>
เพิ่นว่าหลายจั่งซี้ล่ะ มันแซ่บ เอาไปแกง เอาไปปอก
แซ่บอยู่ แต่ว่าเฮามันหลาย มันเลยบ่อันนี่
เพิ่นบ่มีเวลาคั่ว นี่ล่ะ คันยามหน้าหน่อไม้ก็เลือกแหน่จักหน่อยพี่น้อง หน่อน้อยเพิ่นก็แบบบ่ปอกจั่งซี้แหม บ่เอาไปเฮ็ด นี่เด้ นี่ก็หน่อหลายคือกัน ก่อนก็ได้
ทั้งสับทั้งหักไปนำกัน โอ้ย มันออกคักแล้วเพีย กอนี่
มีแต่ฮอย เห็นแต่ตอพุ้นเต็มเลย มาเบิ่งหน่อไม้กอนี้พี่น้อง กอนี้หน่อไม้ฮวก ป๊าด หน่อใหญ่คัก หน่อหลายเลยพุ้น
แม่สั่นเขาก่อน โอ้ย แมงอันแข้ง แมงแข้งหน่อไม้
หลาย
พู้นน่ะ เต็มอยู่ โอ้ย
โอ้ย หน่อนี่ใหญ่ค่ะ
แข็งบ่
แข็ง เบิดไปแม่
บ่ เสียทางแต่
นี่หน่อใหญ่หน่อนี่งอเลย
ทางที่สองหน่อ
หมุนไปก่อน อยากให้พี่น้องเห็นนำ
เบิ่งหน่อนี่เอาบ่ได้แม่เลยสับให้มันตายเลย
โอ้ย
บ่ให้มันขึ้น
จักหน่อแล้วแม่
ทางพุ้นสาม สามเตะ ทางพุ้นสี่
สี่ ห้า หก เจ็ด กอเดียวเจ็ดหน่อ หน่อนี่เอาไว้ก่อนติแม่
เออ
หน่อนี่ก็ใหญ่ จ้ะพี่น้อง กอเดียวเจ็ดหน่อเลย
เอาโลดเนาะ ก็สั่น
เอามาแล้วสั่น บ่มีหมู่ แปดหน่อ
โอ้ย สารเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
พุ้นน่ะ กอเดียวได้นี่พี่น้อง แปดหน่อเลยเนี่ยค่ะ หน่อไม้ฮวกหน่อใหญ่
ๆ กอนี่ไหม ยาวหมดแล้ว
สุดยอดเลย เอาเอ็มมาเบิ่งมื้อนั้นคือบ่ยาวไว้ปานนี้
ยาวก็สิได้เอาออกหมดตัว มันสิกอใหญ่
ออกโลด แต่หน่อใหญ่ๆ เอาไปเผาซุปนี่ ซุมรุ่นนี่
โอ้ย
อุ้ย
เอา
นะ เบียดกันอยู่พี่น้อง
แหย่กันออก โอ้ย ได้แต่ปลาย แต่
มีบ่ทางพุ้น
นี่
ทางนี้ได้แล้วสี่หน่อ ทางนี้มีจักหน่อ เอาใบออกให้พี่น้องเพิ่นเห็นนำแหน่ โอ้ สุดยอด อีหลอกอ่อน
เอ้ย อีหลอกมันเกิดละอ่อนดีดี
เอาไปแกงใส่หน่อไม้นั่นเอง
ว่านั่นเห็นได้เสียวได้บาดในนี่ ในปานใดก็อยากเอาออก เพราะว่ากอใหญ่แล้ว เฮ็ดแต่ปลาย
ทันเบิด มันเอ็มเห็นแวบๆ อยู่ข้างในนั่น ข้างๆ หน่อที่แม่หักเมื่อกี้
ยาวเหรอแม่
จักหน่อแม่ทางนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดหน่อ
ปาด
ฝั่งเดียวเด้นี่
ทางพุ้นสี่ กอเดียวนี่ 12 หน่อ ปะโถ ปะโถ โอ้ย ใส่ยามได้ยามหนึ่ง มันยาว
เอาออกเป็นมันยาว
มันยาว พี่น้อง อีหลอกอ่อนๆ เลย
เอาบ่
เอาอยู่ เอาไปแกง เดี๋ยว แกงใส่หน่อไม้ ตอนนี้แกงได้บ่
ได้เนี่ย มันบ่ทันได้ใบอันนี้ พันใหญ่
พอดีเอาไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง เอาไว้ก่อน บ่ทันได้เก็บใส่ยามเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ ดอกกระทือ นี่ มื้อนั้นเอ็มก็เก็บไปแล้วเด้เนี่ย
เจ้า เต็มอยู่ หลายๆ
มื้อวานนี่ล่ะ เอ็มไลฟ์สด เอ็มเก็บ
พู้นน่ะ มีแต่
ไปกินกับซุปหน่อไม้ นี่ ยังเหลืออยู่พี่น้อง เหลือหลายดอกอยู่นะคะ หอมห่วยๆ เลย เดี๋ยวลำเก็บอีหลอกไปพร้อม นั่นนี่ต้นหนึ่งข้างหลัง
ดอกอ่อน
ก่อนนี้
โอ้ย บ่ได้มาถาง หก สิบ่มีดอกก่อน
มุดไปเรื่อยๆ มุดมาทางนี้ก็สิมาโผล่ออกเตาถ่านตาแบงทางพี้พี่น้อง มีบ่ก่อนนั่น
มีเจ้า ยาวเหรอ
นี่หน่อไม้ไทยหวาน ใบใหญ่ๆ นะคะ
เป็นหน่อเดียว
เดี๋ยวบัดนี้สิเริ่มเก็บหน่อไม้ใส่ยาม เก็บพุ้นละพี่น้อง ย่างเก็บไปเรื่อยๆ พุ้น จนว่าไปฮอดสวนหน่อไม้ทางพุ้น พุ้น หม่องซื่อนิ้วเอ็มซีไปพุ้นค่ะ แนวพุ้นเลย ที่เฮาสับแล้วเฮาเอากองไว้เนาะค่ะ
ฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้มโลดเนาะ
ฝาน
ค่ำบ่ได้เผา
พี่น้อง ป๊าด ยุงกัดเอ็มเต็มหน้าเลย มึง พู้นยายรำพายยามหนึ่ง นี่ ของเอ็มนี่ก็ยามหนึ่งคือกัน อย่างหนัก ไป กำลังสิพายหน่อไม้ไปเถียงนาเฮา ไปเท ไปสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งอยู่พุ้นเนาะค่ะ หนักคักอีหลี พุ้นน่ะ จนว่าไหล่เอ็มสิหลุด พายผู้ละยามกับยายรำ
หนักคักพี่น้อง เบิ่งนะ
ยายรำมา เบิ่งเอ็มเอามายามหนึ่ง สองยามพี่น้อง
ผู้ละยาม ผู้ละยาม
พู้นน่ะ มันบ่หนักสิไปไส มีแต่หน่อใหญ่ๆ
เนาะ ปื๊ด หลายแบบตอนสับก็บ่เท่าใดดอก บัดตอนแบกกลับนี่รู้สึกท้อเลย ขนาดบ่ได้ไปหาในป่าเด้นี่ หาอยู่ไกลๆ เด้นี่พี่น้อง เสียงสับปอกๆ นี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องแพนกล้องไปเบิ่งก่อน <laughs> ยายนาง
เสียงสับปอกๆ
ลาวสิเฮ็ดปลาร้าสับพี่น้อง ปลาร้า ลาวสับปลาร้า
มันเลยทั้งเสียงปอกๆ
เด้ๆ นางสับเฮ็ดปลาร้าสับอยู่นี่ ตาแบงกับเหลาตอก สานไซอยู่พี้ นี่ <laughs> ตอกไซ แล้วนางเหลาตอกไซอยู่ มาแม่ มาเทเบิ่ง หลายส่ำใด เฮาสิเฮ็ดอีหยังแหน่มื้อนี้ พู้นน่ะ น้องเจบี <laughs> เจบี เจบีเอ้ย
มันงามนี่ดูนี่ แต่ว่ามันหยังแน่พู้นน่ะ
ทั้งดอกกระเจียว
ทั้งอีหลอก
เอ็มไปเก็บเอาดอกกระเจียวมานำ เอ็มสินึ่งปลามื้อแลง เก็บออกก่อน
ดอกกระเจียวก็บานเต็มอยู่ ยายรำบ่ได้ไปเก็บจักเทื่อ
อีหลอก ดอกกระเจียวกับอีหลอก เอาอีหลอกมันปนกันอยู่ในหั่น
เบิ่งหน่อฮวกเขาดูนี่ แยกหน่อฮวกก่อน
อีหลอกอ่อนๆ สิเอามา บ่หลายต้นดอก สิเอามาปาดใส่เฮ็ด ใส่กันกับแกงหน่อไม้พี่น้อง มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิได้แกงหน่อไม้กิน
ป๊าด เบิ่งเด้อ แต่หน่อฮวกก็ได้ยามน้อย
<laughs> หน่อใหญ่ หน่อหลายๆ นี่ หน่อไม้ฮวก เจบีมาดูหน่อไม้เร็ว ดูยายเอาหน่อไม้มาเยอะมาก เอาอีหลอกมาแกงใส่หน่อไม้
พู้นน่ะ
พู้นน่ะ อู้ พี่น้อง เป็นตาสะออนคัก หน่อไม้แหม มีแต่หน่อใหญ่ๆ งามๆ เมื่อกี้เฮาก็บ่เอายามขึ้นชั่งเบิ่งเนาะแม่ว่ามันได้รอบละจักโล
โอ้
สองยาม
30 โลพุ้นตินี่
น่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ไปเข้าสวนกับยายรำหั่น ทั้งยุงยอง หลายปานนี่ นี่ล่ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ ยายรำพาไปสับหน่อไม้ในสวนเนาะค่ะ เดี๋ยวเอ็มสิปิดคลิปไว้ก่อนเนาะ มันยาวคักโพด แล้วจั่งค่อยสิตอนครัวตอนหยังเอ็มก็คาเทื่อได้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง บ่ซั้นก็สิถ่ายเป็นคลิปเนาะค่ะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย